ใจเย็นๆค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวได้รู้กันแน่ว่าคู่รักคนดังที่จูงมือกันเข้าประตูวิวาห์แบบสายฟ้าแลบที่เกริ่นไปเมื่อเบรกแรกนั้นเป็นใคร แต่ขอบอกนิดนึงนะคะว่างานนี้เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงพี่แอนทองประสมขอรับเป็นเถ้าแก่จัดงานวิวาห์หวานให้ด้วยตัวเอง อุ๊ยตายไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
พระนางคู่เลิฟหมากปริญคิมเบอร์ลี่แต่งเต็มหล่อจัดสวยจัดในพิธีแต่งงานที่ต้องบอกว่าโรแมนติกที่สุดงานหนึ่งของวงการละครค่ะ เพราะระดมดอกไม้มาตกแต่งแน่นสวนหลวงรอเก้าทั้งหวานทั้งหอมฟุ้งติดจมูก ต้องยกนิ้วให้กับผู้จัดแอนทองที่ทุ่มทุนไม่อั้น เพื่อละครแอบรักออนไลน์ แต่งานนี้คู่หมากคิมเป็นแค่แขกรับเชิญ เพราะบ่าวสาวตัวจริงคือกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และตั๊กบริบูรณ์บรรยากาศในงานเลยฮาทุกระยะจนเข่าอ่อน แถมตามท้องเรื่องยังต้องโดนพายุกระหน่ำงานหนุ่มตั๊กออกโรงโชว์ปกป้องศรีภรรยาสุดฤทธิ์แต่แทนที่จะเป็นฮีโร่กลับทำให้เจ้าสาวเสียลุคอย่างแรง รับรองว่า on air เมื่อไหร่ฉากนี้จะเป็นฉากเขย่าต่อมฮาแตกแน่ๆ
พี่ยังใจดีนะตอนแรกพี่จะเอาฝนด้วยนี่พี่เกรงใจอะเนี่ย คิวพวกนี้มรสุมกว่าอีก คิวของ <laughs> กุ๊บกิ๊บ ตั๊กบริบูรณ์เอกกี้อ้นศรีพันธ์เนี่ย สาหัสกว่าฝนอีกค่ะ หมากก็ถามพี่แอนครับเออดอกไม้โอ้โหถ้าทางจะหลายแสนครับ
โอ้เท่าไหร่ครับเออใช่ผมผมก็ขอผมก็ถามถามดูไงว่าถ้าสมถ้าสมมติจัดงานแต่งงานทีมันจะเสียตังค์เท่าไหร่
ชมใหญ่เลย เออ หมากไปดูใกล้ๆเอาดอกไม้ปลอมอีป้าหรอก
เอาของปลอมดีกว่า
ด้วยความที่มันจะเละแอนก็เลยต้องใช้เป็นดอกไม้พลาสติกผสมด้วยกับดอกไม้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม สวยงามสวยงามมากๆ
ใช่
เดี๋ยวจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกเยอะมากเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็ฝากด้วยละกันนะคะ
ค่ะ